ธรรมชาติ โดยเฉพาะแม่น้ำลำคลอง ถ้าใช้หญ้าแฝกรากของหญ้าแฝกกรองสารพิษได้ ป้องกันการชะล้าง ป้องกันหน้าดินกักเก็บดินที่ดี ตะกอนดินได้ ดินที่เสื่อมโทรมก็จะดีขึ้น
ตั้งตู้เย็นให้ห่างผนังช่วยประหยัดไฟฟ้า
จากทุนประเดิมพระราชทาน หนึ่งแสนบาท สู่ปฐมบทสถาบันการออมของแผ่นดิน ถึงวันนี้ เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสินได้สร้างรากฐานการออมให้กับคนไทย สร้างความมั่นคงในชีวิต คืนความยั่งยืนสู่สังคม เก้าสิบเก้า ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ตั้งอุณหภูมิในตู้เย็นให้พอดีช่วยประหยัดไฟได้
เพราะฉะนั้นหนึ่งล้านบาทก็อาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะถ้าเทียบกับเทียบกับอเมริกานะครับ แต่ว่าอเมริกาเนี่ยก็มาตรฐานการครองชีพเขาสูงกว่าเรา คราวนี้ปัจจัยเป็นตรงที่ว่าเวลานี้มันห้าสิบล้านบาทที่ประกัน พอหล่นจากห้าสิบล้านบาทเป็นหนึ่งล้านบาทเนี่ย มันอาจจะมีผลดีต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์ตรงที่ว่า ถ้าคนมีเงินสักสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านอะไรเงี้ยนะคือถ้าคุ้มครองธนาคารละหนึ่งล้านถ้ามียี่สิบล้านก็ต้องไปฝากยี่สิบแบงก์ อ่าซึ่งแบงก์ไทยจริงๆมันมีไม่ถึงยี่สิบแบงก์ก็ไปฝากแบงก์ฝรั่งด้วยนะหรือถ้ามีเงินสิบล้านก็ต้องไปฝากสิบแบงก์มันก็มีทางเลือกหลายทางเช่นไปฝากธนาคารของรัฐเพราะธนาคารของรัฐจะคุ้มครองเต็มจำนวนนะครับหรือไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทอย่างนี้แหละก็คือว่าซื้อเพื่อการปล่อยเช่าแต่ว่าอย่าไปซื้อเก็งกำไร เราซื้อหรือถือว่าซื้ออยู่จริงเพราะว่าถึงซื้ออยู่จริงเนี่ยในระยะยาวราคาก็จะต้องขึ้นแน่นอนนะครับแต่ถ้ามีความสามารถมีความรู้เรื่องหุ้นก็ไปซื้อหุ้นนะอสังหาริมทรัพย์หรือหุ้นอะไรก็ได้หรือซื้อกองทุนก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีความรู้ เรื่องการลงทุนมากมายก็ก็ กระจายความเสี่ยงฝากหลายๆแบงก์หรือฝากแบงก์รัฐหรือมาลงทุนในที่อยู่อาศัยอย่างที่บอก
คุณผู้ชมคะหลังจาก สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ว่ากันว่าการฝากเงินไว้กับสถาบันการเงินนั้นปลอดภัยที่สุดคงอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ แต่หลายคนค่ะก็แนะนำมาว่านอกจากจะฝากเงินอย่างเดียวแล้ว ก็ควรที่จะกระจายความเสี่ยงไปยังการลงทุนอื่นๆ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงที่สูงกว่าการฝากเงินนะคะ แต่ก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนช่วงนี้ค่ะสถาบันคุ้มครองเงินฝากนั้นจะมีคำแนะนำในการเตรียมตัวกับการคุ้มครองเงินฝากอย่างไร และจำเป็นแค่ไหนที่ต้องมีสถาบันคุ้มครองเงินฝากไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคงอยากรู้นะครับว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะถึง สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงของการนับถอยหลังจากนี้ไปคุณสิงหะจะมีคำแนะนำอะไรไหมครับ ในช่วง สี่ห้า เดือนที่เหลือก่อนจะถึงกำหนดลดการคุ้มครองเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ล้านบาทต่อหนึ่งสถาบันการเงินครับ
ก็คงต้องฝากสังเกตสังกานะครับในความเป็นไปของสถาบันการเงินแล้วก็ไปดูว่า pricing ที่เราได้รับเนี่ยมันถูกต้องอย่างที่ว่าหรือไม่นะครับตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆธนาคารที่เราไปใช้บริการอยู่เนี่ย
อืม
มีเรตติ้งที่ที่ต่างกัน
ไม่เคยถามเลย
ไม่เคยถามเลย
ไม่เคยรู้เลย
ปรากฏว่าเราอาจจะไปฝากอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำในแบงค์ที่มีความเสี่ยงสูงกว่าอีกแบงค์หนึ่งก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะไปแก้ไขสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันสอดคล้องกับความเสี่ยงที่เรามี
อืม ไปถามซะ
ใช่ไหมครับ
ไปดูซะ
ใช่ครับ
อืม ไปถามซะ ไปดูซะ ในสิ่งที่เราไม่เคยถามเลย
ใช่ครับ
จะได้รู้สถานะ แล้วก็จะได้มาประเมินความเสี่ยงได้ถูกต้อง
ใช่
ส่วนถ้าใครอยากจะกระจายแบงก์ออกไปบ้างนี่ก็ไม่ว่ากันใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ว่ากันก็เป็นทางหนึ่งที่ผู้บริโภคสามารถที่กระจายความเสี่ยงตัวเองได้
อืม ถ้าถ้ารู้สึกสบายใจ
ใช่ครับ
ก็ไม่ว่ากัน
ก็ไม่ว่ากัน
แต่คงไม่ต้องถึงขนาด สามสิบเจ็ด แบงก์ใช่ไหมฮะ สามสิบเจ็ด แห่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยทางสถาบันคุ้มครองเงินฝากดูแลอยู่เท่าไหร่ สถาบันการเงินที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากเข้าไปดูแลเนี่ย ณ ขณะนี้ตัวเลขล่าสุดเท่าไหร่ครับ
สามสิบเจ็ด สถาบัน
สามสิบเจ็ด นี่แบ่งเป็น
แบ่งเป็นธนาคารไทยซะสิบเจ็ดธนาคารมีสาขาธนาคารต่างประเทศซะสิบห้า
อืม
นะครับแล้วก็มีบงบริษัทเงินทุนซะสามมีบริษัทเครดิตฟองเซียอีกสาม
ครับ
อะไรเงี้ยนะ
รวมแล้ว สามสิบเจ็ด
ครับ
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสถาบันการเงินไหนเนี่ยอยู่ในความคุ้มครองดูแลของสถาบันคุ้มครองเงินฝากบ้าง
ก็ เราตามกฎหมายเลยเนี่ยนะครับสถาบันการเงินเนี่ยทุกสาขาทุกที่ทำการเนี่ยจะต้องติด
ครับ
โลโก้ของสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็จะเป็นโลโก้กลมๆนะครับ ที่ที่บอกว่าเป็นสถาบันคุ้มครองเงินฝากแล้วก็เขียนว่าอันนี้เนี่ยเป็นสมาชิกที่ได้รับความคุ้มครอง
อ๋อผมนึกออกแล้ว
จากการเงินฝาก
เป็นสติกเกอร์ติดอยู่เลย
ใช่ครับ
หน้าแบงค์หน้าสาขาหรือใกล้ๆตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม
ใช่ครับ
จะได้รู้ว่านี่นะแบงค์นี้เนี่ยอยู่ในความคุ้มครองดูแลของสถาบันคุ้มครองเงินฝาก
ใช่ครับ
ชัดเจนเลย
ใช่ครับ อันนี้
สงสัย
อันนี้เป็นกฎหมาย
ครับ
ที่ที่ทุกแบงค์เนี่ยจะต้องปฏิบัติตามนี้ครับ
ครับนะฮะอาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านสงสัยว่าแล้วแบงค์ของรัฐอ่ะ สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเข้าไปดูแลด้วยไหม
ไม่ได้ครับแบงค์ของรัฐเนี่ย
แบงค์ของรัฐอย่างเช่นแบงค์ออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารธกสอย่างเงี้ยธนาคารอิสลามอย่างเงี้ย
ครับ
สถาบันคุ้มครองเงินฝากเข้าไปดูแลด้วยไหมครับ
เปล่าครับ
ทำไมล่ะครับ
ในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าหากว่าจะนำแบงก์รัฐเหล่านั้นเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในภายใต้ความคุ้มครองในพรบฉบับนี้เนี่ยจะต้องมีการพิจารณาแล้วก็ประกาศ
อืม
เป็นในระดับพระราชกฤษฎีกา
ครับ
ออกมาถึงจะเข้ามารวมได้แต่ตอนนี้เนี่ย
อืม
ไม่ได้ประกาศเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบงก์รัฐเองเนี่ยตั้งขึ้นมามีวัตถุประสงค์ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงอย่างเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรจะทำแต่ที่เรื่องการเกษตรอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็อาจจะต้องสนองนโยบายรัฐในหลายๆเรื่องเลยนะครับจำนำข้าวเอ่ยอะไรเอ่ยสารพัดเพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจมันแตกต่างจากธนาคารพาณิชย์
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางกระทรวงการคลังก็ยังเห็นว่า มันยังไม่มีความจำเป็นในการที่จะเอามารวมเข้าไปกับในระบบของธนาคารพาณิชย์ในปัจจุบันแต่ในอนาคตถ้าหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะรวมได้
ครับ แบงก์ของรัฐไม่ได้อยู่ในการดูแลของสถาบันคุ้มครองเงินฝากก็หมายความว่าคงไม่ได้คุ้มครองแค่ล้านเดียวอาจจะคุ้มครองทั้งจำนวนอย่างนั้นเลยไปฝากเงินไว้กับแบงก์ของรัฐมากๆดีกว่าคิดอย่างนี้ได้ไหมครับคุณสิงหาครับ
คิดนะคิดได้นะครับแต่ว่าในแง่ของกฎหมาย
ครับ
ที่บัญญัติที่เขียนไว้เนี่ย
ครับ
อ่าอ่ามันไม่มีอย่างนั้น
ไม่ได้พูดอย่างนั้นโดยตรง
ใช่
อืม
ก็เป็นแต่เพียงความเชื่อ
ครับ
ว่าธนาคารของรัฐเนี่ย ล้มไม่ได้
อืม
นะครับถ้าล้มแล้วผู้ถือหุ้นคือรัฐเองเนี่ยก็คงจะต้องออกมาพิทักษ์ปกป้องผู้ฝากเงิน
ครับ ครับ
แต่อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ก็คงต้องศึกษาในหลายๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในกรีซที่มันเกิดขึ้นในไอซ์แลนด์ที่มันเกิดขึ้นในที่อื่นๆเนี่ย ว่ารัฐบาลมีความสามารถในการที่จะ protect ได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าทั้งๆที่เขาไม่ได้เขียนไว้
อืม ครับ
ครับ
ฮะ ว่ากันว่าการลดการคุ้มครองเงินฝากเป็นปัจจัยหนึ่งเนี่ยให้เงินไหลออกจากการฝากเงินไว้กับแบงก์ไปสู่การลงทุนทางเลือกอื่นๆมากยิ่งขึ้น คุณสิงหะจะฝากเตือนประชาชนหรือนักลงทุนในเรื่องของการเลือกลงทุนอื่นๆที่ไม่ใช่การฝากเงินไว้ยังไงบ้างครับ
คือจะสังเกตนะครับว่า <coughs> อัตราผลตอบแทนที่ได้รับจากการฝากเบิร์นเงินไว้กับธนาคารเนี่ย
ครับ
มันจะต่ำกว่าทางเลือกอื่นๆที่คุณยุทธนาได้พูดถึง
น้อย ครับ
แสดงว่า ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการล้มหายตายจากของธนาคารเนี่ยมันน้อย เพราะฉะนั้นไม่ว่าทางเลือกอื่นๆที่พูดถึงเนี่ยนะครับมันเป็นการเหยียบย่างเข้าไปสู่ในโซนที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
แต่ความเสี่ยงสูงขึ้นเนี่ยมันก็มาพร้อมกับอัตราผลตอบแทนที่อาจจะสูงขึ้นหรืออาจจะต่ำลงหรืออาจจะขาดทุนก็ได้
เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง
นะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นเป็นส่วนผกผัน กับอัตราผลตอบแทนในเรื่องของความเสี่ยง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของการลงทุนในประเภทอื่นๆแล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ดูด้วยว่าความเสี่ยงนั้นเนี่ยมันเหมาะมันสม
อืม
กับ สิ่งที่เรารับพอรับได้ไหม
ครับ
นะครับถ้ารับได้ก็เอาเสี่ยงสูงใครก็อยากได้กำไรสูง แต่มันก็ต้องเผื่อขาดทุนด้วยนะครับ
อืมมีความจำเป็นแค่ไหนที่สถาบันคุ้มครองเงินฝากจำเป็นต้องมีอยู่ครับคุณสิงหะครับ
มัน เป็นสิ่งที่มันเป็นของคู่กัน
จำเป็นต้องมีอยู่ไหมครับ
จำเป็นครับเพราะมันเป็นของคู่กันว่าถ้าเกิดมีอะไรแล้วใครจะปฏิบัติงาน ใครจะเข้าไปทำหน้าที่นี้แม้แต่ไม่ใช่พูดถึงในเรื่องของ ของไอตัวเงินกองทุนนะครับว่าจะมีใหญ่มีเล็กยังไงเพราะยังไงเราก็กู้ได้อยู่แล้วแต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ ความเตรียมพร้อมนะครับว่าการเข้าไป สามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ได้ภายในสามสิบวันนี้ อย่างนี้นะครับถ้าไม่มีการเตรียมงานกันมาก่อนหน้าล่วงหน้าเยอะๆแล้วเนี่ยมันก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อทำให้คนเนี่ยมีความไว้วางใจว่าถ้าเกิดมีเพลิงไหม้ปุ๊บเนี่ยรถดับเพลิงมาแน่รถดับเพลิงนี้เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับหรือมีบันไดที่ยื่นยาวไปพอที่จะขึ้นไปดับถึงชั้นบนได้อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับหรือมีเจ้าหน้าที่ที่รู้วิธีการดับไฟรู้วิธีการระงับไม่ให้ไฟเนี่ยมันลุกลามไปที่อื่นได้ ไอ้อย่างนี้แหละครับที่มาเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะแล้วเราควรจะมีสถานีดับเพลิงหรือไม่
นะครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าจำเป็นต้องมีอยู่สำหรับสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับ
ครับ
วันนี้ชัดเจนขอบพระคุณอย่างสูงครับคุณสิงหาครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนวันนี้คุณสิงหะนิกรพันธ์และผมยุทธนากระบวนแสงพร้อมทีมงานของเราทั้งหมดทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่าประเทศใดมีการ ประเทศไทยระหว่างข้อที่หนึ่งประเทศมาเลเซียหรือข้อที่สองประเทศเวียดนามค่ะถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สาม สอง แปด หก สาม ลุ้นรับหนังสือขอเป็นพ่อแม่เต็มเวลาหนังสือมะเร็งไม่ร้ายหนังสือรู้ก่อนป่วยด้วยแพทย์แผนจีนสองหนังสือคืนความสุขให้ชีวิตและหนังสือยิ้มรับความตายด้วยใจสงบค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุขทั้ง เอ็ม ที เอส Gold และ เอ็ม ที เอส Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย